สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังแนวนักฆ่าที่ทำงานสุดเนียบไร้ร่องรอย The Mechanic โคตรเพชฌฆาตแค้นมหากาฬภาคที่ 1 เป็นหนังแนวแอคชั่นกระตุกขวัญครับเรื่องราวของนักฆ่ารับจ้างที่ฝีมือโคตรฉกาจทำงานไร้ร่องรอย ซึ่งงานไหนที่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ยก็จะตกมาอยู่ที่มือพี่แกนี่แหละครับและก่อนจะชมสปอยผมขอทุกคน 77 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับถ้าอยากจะรู้เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่โคลัมเบีย ชายคนหนึ่งกำลังลงว่ายน้ำในสระของโรงแรม โดยมีการ์ดคอยอารักขา และจู่ๆก็มีมือสังหารที่โผล่มาใต้น้ำและกดชายคนนั้นจนเขาได้เสียชีวิต การ์ดคนหนึ่งที่มองดูก็รู้สึกแปลกใจที่เจ้านายนิ่งไป แต่แล้วมือสังหารใต้น้ำเนี่ยก็จับชายคนนั้นขยับตัวทำให้การ์ดไม่สงสัยอะไร และมือสังหารคนนั้นก็คือพระเอกของเรานั่นเองครับ เขาชื่ออาเธอร์บิชอปพอขึ้นจากสระน้ำพระเอกก็รีบเปลี่ยนชุด กลับมาที่สระน้ำแม่บ้านก็เห็นว่าเจ้านายของเธอเสียชีวิต เธอก็กรี๊ดลั่น และเมื่อการ์ดเห็นพวกเขาเนี่ยก็รีบมาดู และบอกกันว่าเกิดการลอบสังหาร ด้านพระเอกเขาก็ได้เปลี่ยนชุดให้เหมือนกับพนักงานที่นี่ แล้วก็เดินออกมาแบบเนียนๆ จากนั้นเขาก็เปลี่ยนกลับเป็นชุดประจำด้านการ์ดพวกเขาเนี่ยก็ทำการปั๊มหัวใจให้เจ้านาย ซึ่งตอนนั้นพระเอกก็ได้หนีไปไกลแล้ว เขาวิ่งอยู่บนสะพาน และก็มีเรือที่กำลังวิ่งมาใต้สะพาน พระเอกเนี่ยก็กระโดดลงไปแบบโคตรเท่และจับเรือลำนั้นหนีไป และนี่คือปฐมบทเริ่มต้นของโคตรเพชฌฆาตแค้นมหากาฬที่ผมนั้นกำลังจะสปอยครับ ที่นิวออร์ลีนลุยเซียนา พระเอกขับเรือไปที่บ้านพัก ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมคลอง พอไปถึงก็เปิดเพลงฟังชิลๆ ระหว่างนี้หนังก็จะเล่าถึงวิธีการทำงานของพระเอก ซึ่งเขาเนี่ยคือนักฆ่ารับจ้าง งานของพระเอกนั้นต้องมีแผนชัดเจน เขาทำงานกำจัดเป้าหมาย บางงานต้องดูเหมือนอุบัติเหตุ รายงานต้องชี้เบาะแสไปที่อื่น ทุกงานจำเป็นต้องเรียบร้อยหมดจด เหนี่ยวไกมันเรื่องง่าย แต่ไม่มีใครระแคะระคาย นั่นแหละเยี่ยมที่สุด พระเอกนั่งกินข้าว ดูการตายของเป้าหมายล่าสุดที่เขาเพิ่งจัดการไป เขาชื่อว่าจอร์จลาลา ซึ่งลงข่าวว่าจมน้ำตายเพราะอุบัติเหตุ ฉากตัดมาพระเอกขับเรือเข้าเมือง จ่ายค่าเช่าให้กับเจ้าของ เขาเดินทางไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งได้นัดพบกับแฮร์รี่หนึ่งในเจ้านายของเขาครับ ซึ่งเป็นชายแก่นั่งรถเข็น พระเอกก็รายงานภารกิจว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยดี แฮร์รี่เนี่ยก็ชมว่าไม่มีใครจะเจ๋งกว่านายอีกแล้ว รู้ทุกอย่างมองคนทะลุปลุกโปร่งเก่งกว่าใครๆ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่ง พระเอกนั้นไม่มีเพื่อน ตัวคนเดียว แต่พระเอกก็บอกว่าเขามีแฮร์รี่ไง พระเอกยังได้ถามถึงสตีฟลูกชายของแฮร์รี่ ซึ่งอีกฝ่ายก็บอกว่าสตีฟเพิ่งไปอัดคนมา นิสัยเขาไม่เปลี่ยน พระเอกจึงแนะนำให้แฮร์รี่ลองโทรไปถามลูกชายบ้าง เขาอาจจะอยากคุยกับพ่อ แล้วพระเอกก็ขับรถกลับพร้อมกับเงินค่าจ้างปึกใหญ่ เขาแวะไปดื่มที่บาร์แห่งหนึ่ง แล้วก็มีสาวคนหนึ่งมายั่วชวนพระเอกเต้นรำ เธอชื่อว่าซาร่าครับ พระเอกเนี่ยมองอย่างชอบใจ และทั้งคู่ก็จบที่เตียงนอน หลังจากเสร็จภารกิจหรรษา ซาร่าเนี่ยก็จะไปทำอาหาร แต่พระเอกกลับแต่งตัวจนเสร็จ และบอกเธอว่าเขาต้องไปแล้ว ซาร่าก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ก่อนจากกัน เธอก็ถามว่าพระเอกนั้นไม่คิดจะบอกชื่อเธอบ้างเลยหรือ พระเอกจึงบอกว่าเขาชื่ออาเธอร์ แต่ซาร่าก็ไม่เชื่อว่านั่นคือชื่อจริง แต่ก็ขอให้พระเอกโชคดี พอกลับบ้านมาพระเอกเนี่ยก็เปิดดูงานต่อไปของเขาครับในหัวข้อช่างจำเป็นหรือว่า mechanic ซึ่งคือฉายาของพระเอกเพราะว่างานไหนก็ตามที่ไม่มีใครทำได้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของพระเอกนั่นเองซึ่งเป้าหมายรายต่อไปก็ทำให้เขาต้องตกใจครับเพราะว่าเขาคือแฮร์รี่หนึ่งในนายจ้างของพระเอกนั่นเองเขาได้โทรไปถามผู้ว่าจ้างว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่แต่ปลายสายเนี่ยก็ยืนยันว่าข้อมูลถูกต้องแล้วพระเอกจึงขอพบกับคนที่ลงใบประกาศซึ่งเขาคือนักธุรกิจที่มีชื่อว่าดีนดีนเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาได้ส่งมือดี5คนไปจัดการภารกิจก่อนหน้าแต่ทุกคนตายหมดหนึ่งในนั้นคือเซบาสเตียนซึ่งพระเอกรู้จักดีนเนี่ยก็บอกว่าพระเอกรู้จักงานนี้ดีมีแค่2คนเท่านั้นที่รู้รายละเอียดของแต่ละงานคือดีนและก็แฮร์รี่ซึ่งแฮร์รี่ทรยศเราดีนเช็คการใช้จ่ายของแฮร์รี่ตรวจดูบัญชีเงินฝากเมื่อ2อาทิตย์ก่อนมีเงินเข้าทั้งหมด20ล้านดอลลาร์แฮร์รี่แก่แล้วแถมยังอ่อนแอติดหนี้จากการหย่าและลูกชายเจ้าปัญหาดีนซื่อสัตย์ต่อแฮร์รี่มา13ปีแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นภัยสำหรับเราเขาต้องตายอย่างเร็วที่สุดพระเอกเนี่ยก็ขอคุยกับแฮร์รี่ก่อนทว่าดีนก็บอกว่าเขาชื่นชมมิตรภาพระหว่างพระเอกกับแฮร์รี่แต่ว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้วถ้าแฮร์รี่ยังอยู่บริษัทย่อยยับแน่ซึ่งพระเอกเนี่ยเหมาะกับงานนี้ที่สุดงานที่ต้องเร็วและก็แน่นอนดีนเองเนี่ยก็ลำบากใจกับเรื่องนี้และก็ไม่อยากใช้คนนอกเขาให้เวลาพระเอก48ชั่วโมงไม่งั้นจะใช้คนอื่นซึ่งพระเอกเนี่ยเขาลำบากใจมากครับเพราะว่าแฮร์รี่เปรียบเสมือนพ่อและเพื่อนของเขาคืนนั้นพระเอกก็ยืนคิดอะไรต่างๆแล้วเขาก็ตัดสินใจได้ว่ายังไงก็ต้องลงมือพระเอกได้โทรไปหาแฮร์รี่ที่กำลังทำงานอยู่ว่ารีบออกไปจากตึกนั้นพวกดีนกำลังมาหาอะไรป้องกันด้วยแฮร์รี่เนี่ยก็เชื่ออย่างไม่สงสัยเขาก็รีบเก็บของพระเอกก็บอกทางแฮร์รี่ก็นั่งรถเข็นรีบออกมาอย่างเร็วที่สุดจนเขาลงมาถึงที่จอดรถและคนที่รอเขาอยู่ก็คือพระเอกครับแฮร์รี่เนี่ยก็รู้ในทันทีว่าตัวเองพลาดแล้วแฮร์รี่ก็พูดเชิงยอมรับชะตากรรมว่าพระเอกกำลังทำให้เขานั้นขุดหลุมฝังตัวเองเพราะไม่มีใครเห็นเขาออกมาเลยและรถของแฮร์รี่ก็ได้มีรอยปล้นที่พระเอกทำไว้เพราะพระเอกตั้งใจให้ทุกคนคิดว่าแฮร์รี่ถูกปล้นแล้วก็โดนยิงตายแฮร์รี่เนี่ยหยิบปืนออกมาเขายิงใส่ประตูรถไป3นัดในตำแหน่งคนขับแล้วก็ยื่นปืนให้พระเอกแฮร์รี่เขาไม่ขัดขืนแถมยังช่วยให้มันดูสมจริงที่สุดพระเอกก็ถามว่าเมื่อกี้ทำไมไม่ยิงเขาแฮร์รี่ตอบทันทีว่าไม่มีประโยชน์เพราะว่าพวกมันก็จะส่งคนมาอีกแฮร์รี่ดีใจที่พระเอกเป็นคนลงมือและพระเอกจะต้องจดจำแฮร์รี่ไปตลอดและเสี้ยววิพระเอกก็ลั่นไกเข้าหัวใจแฮร์รี่เขาเสียชีวิตคารถเข็นพระเอกกลับไปบ้านเขาก็นั่งนิ่งเพราะคนที่เขาเพิ่งฆ่าไปนั้นเปรียบเสมือนเพื่อนคนเดียวที่เขามี ฉากตัดมาที่สตีฟลูกชายของแฮร์รี่เขายืนอยู่หน้าหลุมศพของพ่อตัวเองและก็ได้เจอกับพระเอกพระเอกบอกว่าเขาเสียใจด้วยแต่อีกฝ่ายกลับบอกว่าพระเอกต่างหากที่ต้องเสียใจมากกว่าเพราะแทบจะสนิทกับแฮร์รี่มากกว่าสตีฟซะอีกสตีฟเนี่ยขอให้ไปส่งเขาที่บ้านระหว่างนั่งรถทั้งสองก็ได้คุยกันทำให้ได้รู้ว่าสตีฟเองเนี่ยก็ไม่ได้เสียใจเท่าไหร่ว่าพ่อสามารถโทรหาเขาได้ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าเขาไม่เคยโทรมาพอไปถึงที่บ้านสตีฟก็บอกว่าเขามีอะไรให้พระเอกดูซึ่งพระเอกเนี่ยก็ไม่อยากไปเท่าไหร่สตีฟมอบรูปแฮร์รี่ให้พระเอกซึ่งเขาไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้เลยไม่มีเงินเก็บบ้านก็กำลังจะถูกยึดพระเอกจึงถามว่าสตีฟจะทำยังไงต่อไป สตีฟก็ตอบตรงๆว่าไปตายเอาดาบหน้า พระเอกถามว่าต้องการเงินหรือเปล่า แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่ละขอบคุณ วันก่อนมีคนมาถามซื้อรถ ซึ่งมันน่าจะทำให้สตีฟอยู่ไปได้อีกสักพัก พระเอกก็ถามถึงปืนที่วางอยู่บนโต๊ะ สตีฟจึงตอบทันทีว่าเขาตั้งใจจะใช้มันจัดการโจรปล้นรถที่ฆ่าพ่อเขาครับ พระเอกก็พูดขึ้นว่าทำแบบนั้นแล้วสบายใจขึ้นงั้นเหรอ สตีฟก็หัวเราะและบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาจะหามันให้เจอ พระเอกจึงแนะนำไปว่าลืมมันซะเหอะสตีฟ แล้วก่อนจากกันสตีฟก็ได้ถามพระเอกว่าคนแบบไหนกันที่มันฆ่าคนแก่นั่งรถเข็นได้ลงคอ พระเอกพูดไม่ออกแล้วก็เดินจากไป เย็นวันนั้นสตีฟก็กินเหล้ายิงปืนเล่นไปทั่วบ้าน ฟังเพลง และทำลายข้าวของอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งกลางดึกวันนั้นสตีฟเนี่ยก็เริ่มออกหาโจรที่ฆ่าพ่อเขาโดยขับไปจอดในที่เปลี่ยวเพื่อล่อให้โจรมาปล้น แล้วก็มีชายคนหนึ่งมาปล้นเขาจริงๆ ชายคนนั้นจ่อปืนใส่สตีฟซึ่งเขาก็ไม่กลัวสักนิด ก่อนจะซัดอีกฝ่ายร่วงไป สตีฟก็ถามว่าแกใช่ไหมที่ยิงชายแก่นั่งรถเข็น สตีฟซัดชายคนนั้นแบบจัดหนัก เขาจับปืนออกมา และเสี้ยววินาทีก่อนที่เขาจะลั่นไกพระเอกก็โผล่มาหยุดไว้ทัน เขาบอกสตีฟว่านายคิดจะยิงจริงๆใช่ไหม พระเอกบอกชายที่มาปล้น ว่าถ้าใครถามแกก็บอกว่าหกล้ม อย่าให้พวกฉันเห็นหน้าแกอีก ไสหัวไปซะ พระเอกบอกสตีฟว่าฆ่าคนด้วยแรงจูงใจเป็นเรื่องที่โง่ มันจะทำให้สตีฟเป็นผู้ต้องสงสัยได้ แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่สน แต่พระเอกบอกว่าเขาสน เขาจับสตีฟขึ้นรถกลับบ้านไปซะเช้าวันต่อมาสตีฟบังเอิญเห็นพระเอกที่กำลังซื้อของเข้าบ้าน สตีฟมาเพื่อจะบอกเขาตรงๆครับว่าเขารู้พระเอกเป็นใครทำงานอะไร เขาอยากจะทำสิ่งที่พระเอกกำลังทำอยู่ โปรดสอนเขาด้วย พระเอกติดหนี้บุญคุณแฮร์รี่ ซึ่งเขาตายและไม่ทิ้งอะไรไว้เลย พระเอกต้องชดใช้หนี้โดยการสอนสตีฟ แต่พระเอกกลับตอบสั้นๆ ว่ากลับบ้านไปซะฉากตัดมาพระเอกอยู่ที่ท่าเรือที่เขาเช่าขับไปบ้านประจำ แต่วันนี้เขากลับยืนเหม่อลอย จนเจ้าของเรือพูดขึ้น ว่าจงทำตามหัวใจตัวเอง ถ้าอยากได้ก็จัดเลย แต่พระเอกก็ไม่ได้ซื้อ เขากลับไปที่บ้าน นั่งดูรูปแฮร์รี่ แล้วพระเอกก็เปลี่ยนใจ เขาได้โทรไปบอกสตีฟให้มาเจอกันที่ร้านขายสัตว์เลี้ยง 7 โมงเช้าพรุ่งนี้เช้าวันต่อมาพระเอกเนี่ยก็เริ่มสอนงานให้สตีฟ เขาบอกให้ไปซื้อหมาพันธุ์นี้มา ระหว่างเดินดูสินค้า พระเอกก็ได้บอกว่าเขาทำงานกำจัดเป้าหมาย สตีฟก็บอกว่าเขาเองก็ทำได้ พระเอกบอกทันทีว่านายทำไม่ได้หรอก สตีฟจึงถามว่าพระเอกรู้จักเขาดีงั้นเหรอ พระเอกเนี่ยก็จัดหนัก เขาร่ายยาวถึงประวัติของอีกฝ่าย เขาจำได้แม่นราวกับท่องจำมา สตีฟเนี่ยก็เวอร์ไปเล็กน้อย ทั้งสองก็ซื้อน้องหมามาหนึ่งตัว พระเอกก็เริ่มอธิบายวิธีการทำงาน ซึ่งงานของเขานั้นต้องมีแผนชัดเจน การแก้แค้นจะทำให้ถูกฆ่า อย่าทำโง่ๆอย่างคืนนั้นอีก พระเอกบอกสตีฟให้เล่นกับน้องหมาจนสนิทกับมัน วันต่อมาพระเอกก็บอกสตีฟให้พาหมาตัวนี้ไปที่ร้านกาแฟ สั่งกาแฟดำอยู่ที่นั่นวันละ1 ชั่วโมง ติดต่อกัน 3 สัปดาห์ และระหว่างวันของ 3 อาทิตย์นี้ พระเอกก็ได้สอนวิธีการใช้ปืนให้สตีฟ และช่วงเวลาที่สตีฟนั่งอยู่ร้านกาแฟ ก็มีชายร่างโตที่ดูเหมือนเป็นเกย์คนหนึ่งได้แอบมองเขาอยู่ พระเอกก็ teach สตีฟทุกอย่างจนเขาเริ่มฝีมือดีขึ้น วันหนึ่ง พระเอกนั่งแต่งรถของเขา ซึ่งเป็นรถเก๋งสีแดง สวยมากๆ สตีฟก็ชมว่าสวยดี เราจะได้ขับมันเมื่อไหร่ พระเอกตอบทันทีว่าเรางั้นเหรอ ลืมไปได้เลย แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่สตีฟต้องฝึกหนักแล้วครับ พระเอกได้พาสตีฟไปลงพื้นที่จริง ๆ พวกเขาเนี่ยไปหาชายคนหนึ่งที่ตึก โดยแกล้งว่าจะมาซื้อบางอย่าง และพอชายคนนั้นเผลอ พระเอกก็ลงมือโดยใช้เข็มขัดจัดการที่คอชายคนนั้น จนเขาสิ้นใจตาย สตีฟก็ยืนมองด้วยความอึ้งนิดๆในความรวดเร็วและเฉียบขาดของพระเอก จากนั้นพระเอกก็จัดฉากว่าชายคนนี้ผูกคอตาย แล้วก็เปิดคลิป 18 บวกในคอมทิ้งไว้ พระเอกบอกสตีฟว่านี่แค่ตัวอย่างวิธีการทำงานของเขา ฉากตัดมาพระเอกบอกว่าคนที่เขาเพิ่งสังหารไปนั้น มันค้าอาวุธเถื่อน และนี่คือเป้าหมายที่สตีฟต้องไปจัดการ ซึ่งคือชายร่างใหญ่ที่นั่งมองสตีฟในร้านกาแฟนั่นเอง เขาแอบมองสตีฟอยู่ทุกวัน พระเอกบอกว่าชายคนนี้มองเผินๆคงดูไม่ออก ชายคนนี้มีกิจวัตรเดียว คือดื่มกาแฟดำตอนเช้า ไม่ไปที่ไหนซ้ำสอง ยกเว้นที่นี่ หมอนี่ระวังตัวแจ ไม่มีทางที่มันจะไม่เห็นพวกเรา แต่มีจุดอ่อนสองอย่าง คือหมาชิวาว่าและผู้ชายหนุ่มๆ เขาแอบมองสตีฟมาเป็นเดือน จนแน่ใจว่านี่คือเด็กหนุ่มหน้าตาดีที่แสนว้าเหวซึ่งชายคนนี้เขาชื่อว่าเบิร์กครับ ระหว่างดื่มกาแฟวันหนึ่ง เบิร์กเนี่ยก็ได้มานั่งคุยกับสตีฟและก็ได้ชวนเขาไปดื่มด้วยกันที่บ้านเย็นนี้ ซึ่งก็เข้าทางครับสตีฟตอบตกลงทันที แล้วฉากก็ตัดมาก่อนที่สตีฟจะไปหาเบิร์กพระเอกก็ได้มอบยาสลบให้สตีฟ เขาบอกว่า 2-3 หยดจะทำให้สลึมสลือ เกิน 6 หยดภายใน 3 นาที หัวใจจะหยุดเต้น จงจัดการเขาในบาร์อย่างแนบเนียน ฉากตัดมาสตีฟเนี่ยก็ไปดื่มที่บาร์กับเบิร์ก และพอเบิร์กลุกไปเอาเครื่องดื่มเพิ่ม สตีฟก็หยิบยาสลบขึ้นมาพร้อมกับนึกถึงคำพูดพระเอกว่าอย่าประมาทชายคนนี้ทว่าสตีฟกลับนึกถึงตอนที่พระเอกจัดการศัตรูโดยใช้เข็มขัดรัดคอ สตีฟก็ตัดสินใจที่จะทำแบบเดียวกันครับ เขาเก็บยาสลบเข้ากระเป๋า และพอเบิร์กกลับมาสตีฟก็บอกว่าตัวเองดื่มมากไปและต้องกลับแล้ว แต่เบิร์กก็ยังตามมาและชวนสตีฟไปต่อที่บ้าน สตีฟเนี่ยก็ยอมไป แม้พระเอกจะเตือนว่าห้ามไปกับเขาเด็ดขาด พอไปถึงบ้านเบิร์กเนี่ยก็พาสตีฟทัวร์บ้านพร้อมกับจับที่ไหล่สตีฟ และจากนั้นไม่นานเขาก็เริ่มถอดเสื้อสตีฟทั้งสองอยู่หน้าเตียง สตีฟเนี่ยก็เล่นตามเกม เขารีบถอดเสื้อเบิร์กอย่างรวดเร็ว แต่เบิร์กก็บอกว่าเดี๋ยวเขาทำเอง เขาได้หันหลังถอดกางเกง และจังหวะนี้สตีฟก็ใช้เข็มขัดจัดการที่คอเบิร์กจากด้านหลัง แต่ผิดคาดครับ เบิร์กเนี่ยเขาแรงเยอะมาก ดึงสตีฟลงมาด้านหน้า ทั้งสองเนี่ยเข้าสู้กัน สตีฟออกอาวุธใส่ไม่ยั้ง แต่ด้วยความแรงเยอะก็ทำให้เบิร์กเหนือกว่า เขาจับสตีฟทุ่มชิวๆ สตีฟเนี่ยโดนเล่นงานอย่างต่อเนื่อง แต่แล้วสตีฟก็ใช้ค้อนฟาดไปที่เข่าเบิร์กจนอีกฝ่ายล้มลง สตีฟได้ใช้ไขควงจัดการที่คอเบิร์กจนสามารถปลิดชีพเขาได้สำเร็จ ซึ่งตัวสตีฟเองเนี่ยก็เจ็บหนัก สตีฟจับยาสลบใส่ปากของเบิร์ก ฉากตัดมาพระเอกเห็นสตีฟเจ็บหนักเขาก็พูดขึ้นว่าบอกแล้วไงว่าให้แนบเนียนทั้งสองเนี่ยไปดื่มกันที่บาร์และก็แยกกันจัดหนักกับสาวๆที่นั่นฉากตัดมาพระเอกเปิดกล่องพัสดุซึ่งก็มีเงินค่าจ้างสำหรับงานของเบิร์กพระเอกได้โทรไปหานายจ้างซึ่งดีนเนี่ยก็บอกทันทีว่าพระเอกใช้คนอื่นทำงานนี่แทนซึ่งคือการฝ่าฝืนคำสั่งพระเอกจึงสวนกลับนั่นเพราะว่าเขาฟังเฉพาะแฮร์รี่ดีนสั่งเขาไม่ได้แค่การว่าจ้างเท่านั้นและคนที่พระเอกฝึกมาอาจมีประโยชน์ต่อดีนดีนตอบกลับทันทีว่าเขาคือลูกชายแฮร์รี่ไม่ใช่เหรอแล้วสตีฟรู้หรือเปล่าว่าพระเอกฆ่าพ่อเขาดีนบอกว่าเป้าหมายรายต่อไปสำคัญที่สุดพระเอกที่เปิดดูรูปเป้าหมายซึ่งเป็นชายอ้วนคนหนึ่งพระเอกก็ตอบกลับไปว่าจะลองดูฉากตัดมาพระเอกและสตีฟช่วยกันติดรูปเป้าหมายซึ่งเขาชื่อว่าแอนดรูอายุ 45 ปีเขาอ้างว่าตัวเองนั้นคือผู้วิเศษทำเงินหลายล้านผ่านโบสถ์สตีฟก็พูดขึ้นว่าฉีดอะดรีนาลีน 12 ซีซีเข้าที่หัวใจเขาจะตายภายใน 3 นาทีพระเอกก็บอกว่านั่นยังไม่ชัวร์1ใน 4มักจะรอดสตีฟบอกว่าหน่วยแพทย์ฉุกเฉินมาถึงสิ่งแรกที่พวกเขาจะทำก็คือฉีดยาบางอย่างซึ่งมันจะเป็นพิษเมื่อไปผสมกับอะดรีนาลีนกลายเป็นว่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่าแต่เป็นแพทย์ฉุกเฉินที่ชิคาโก อิลลินอยส์แอนดรูเนี่ยเขาก็ทำงานตัวเองต่อเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ทีมพระเอกเตรียมพร้อมพวกเขาแต่งตัวและก็ปีนขึ้นบนตึกติดกล้องในห้องแอนดรูจากนั้นก็สอดแนมเป้าหมายพอได้จังหวะพวกเขาก็เริ่มลงมือทั้งสองปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าและลงไปในช่องของตึกพวกเขาสอดสายกล้องเข้าไปในห้องแอนดรูสตีฟบอกว่าทางสะดวกพวกเขาเนี่ยก็เริ่มไขน็อตตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเขาคุยกับแอนดรูพระเอกเตรียมยาที่จะฉีดแต่ก็มีหมอคนหนึ่งได้ฉีดบางอย่างให้แอนดรูซึ่งพระเอกเห็นก็บอกว่านั่นคือคีตามีนซึ่งต่อต้านอะดรีนาลีนแผนที่เราคิดมาไม่ได้ผลหมอก็เดินออกไปเหลือเพียงแค่แอนดรูคนเดียวที่กำลังสลึมสลืออยู่จังหวะนั้นเองครับพวกพระเอกเนี่ยจึงตัดสินใจบุกเข้ามาพวกเขาทำการแย่สายกล้องลงไปที่คอแอนดรูซึ่งหมอที่ฉีดยาเมื่อครู่ก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่หน้าห้องพร้อมกับการอีก3คนกลับมาที่พระเอกพวกเขาจัดการจนแอนดรูสิ้นใจตายครับจังหวะนั้นหมอก็ได้เปิดประตูเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่พระเอกเข้าไปหลบได้ทันพอดีหมอก็ตกใจมากที่เห็นแอนดรูเสียชีวิตแล้วพวกเขาเนี่ยก็หัวเสียเล็กน้อยก่อนจะเรียกการ์ดมาเอาศพออกไปทว่าตอนนั้นสตีฟเนี่ยก็ดันทำน็อตหล่นจนไหลเข้าไปในห้องทำให้ลาฟคนของแอนดรูเห็นเข้าเขาสั่งลูกน้องไปดูชายคนนั้นเนี่ยก็ยืนมองกระจกที่พวกพระเอกซ่อนตัวอยู่สตีฟจ่อปืนใส่ชายคนนั้นราฟบอกให้ถอดกระจกออกทำให้สตีฟไม่มีทางเลือกเขาลั่นไกทะลุกระจก headshot ไปชายคนนั้นก็เสียชีวิตการ์ดที่เหลือเนี่ยก็รัวปืนใส่ผนังทันทีพวกพระเอกก็รีบออกมาราฟสั่งปิดทางออกให้หมดไปจับพวกมันมาให้ได้ด้านพระเอกเขาก็ดักรอและเข้าจัดการพวกมันเขาลงมืออย่างรวดเร็วพระเอกซัดการ์ดไป3คนตามด้วยจับปืนขึ้นมาและยิงรัวใส่พวกมันพระเอกกระโดดทะลุกระจกออกไปที่ดาดฟ้าเขาวิ่งพร้อมยิงใส่ศัตรูที่มารอบทิศทางด้านสตีฟเขาก็ดวลปืนกับพวกมันกลับมาที่พระเอกเขาก็ซ่อนตัวและรอบจัดการพวกมันไปทีละคนสองฝ่ายเนี่ยปะทะกันอย่างดุเดือดตอนนี้กระสุนพระเอกหมดเขาจึงได้ซัดแบบมือเปล่าพระเอกจัดการไป2ก่อนจะโยนการ์ดคนหนึ่งลงตึกที่สูงหลายสิบชั้นจนไปตายด้านล่างพระเอกกับสตีฟได้เจอกันทั้งสองเนี่ยมัดเชือกกับราวเหล็กจากนั้นทั้งคู่ก็กระโดดลงมาจากตึกที่สูงหลายสิบชั้นแต่ว่าตอนนั้นการ์ดก็ได้โผล่มาจากหน้าต่างและรัวปืนใส่ทั้งสองตอนนั้นเองเชือกก็หมดพอดีทำให้พวกเขาไปไม่ถึงข้างล่างพระเอกจึงถีบหน้าต่างเข้าไปหลบด้านใน ตอนนั้นเองครับหน่วยสวัสดิ์หลายสิบคนก็บุกมาที่นี่พระเอกก็ปลอมตัวเดินออกไปพร้อมกับฝูงชนพระเอกบอกสตีฟว่ามันตามหาผู้ชาย2คนดังนั้นเราต้องแยกกันแล้วพบกันที่บ้านพรุ่งนี้ซึ่งก็ทำให้พวกเขารอดจากการจับกุมครั้งนี้ไปได้ครับและข่าวการตายของแอนดรูก็ไปถึงหูของดีนซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังสอบสวนการดวลปืนแต่ยังไม่พบผู้กระทำผิด พระเอกนั่งพักอยู่ที่สนามบินแต่แล้วเขาเนี่ยก็บังเอิญเห็นเซบาสเตียนครับซึ่งความจริงเขาน่าจะตายไปแล้วพระเอกก็แปลกใจมากเขาได้แอบตามเซบาสเตียนไปจนทั้งสองได้เจอกันบนรถบัสพระเอกได้ถามตรงๆว่าเขาอยากรู้ทำไมเซบาสเตียนยังอยู่ได้ข่าวว่าตายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นที่เคปทาวน์แล้วคนอื่นไปไหนเซบาสเตียนก็บอกทั้งหมดทำให้ได้รู้ว่าดีนเนี่ยอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับเขาจ่ายก้อนใหญ่ให้เซบาสเตียนเพื่อให้จัดการทุกคนในทีมและให้เขาแกล้งตายแล้วหายตัวไปสักพักและแฮร์รี่เกิดสงสัยเรื่องงานงานหนึ่งของบริษัทและเขากำลังจะเปิดปากก็เลยถูกสั่งเก็บและพวกเขารู้ว่าใครเหมาะกับงานนี้ที่สุดนั่นก็คือพระเอกหลังจากทั้งสองจ้องหน้ากันอยู่นานเซบาสเตียนเนี่ยก็เปิดฉากต่อสู้ทั้งสองดวลกันอย่างดุเดือดในรถบัสเป็นพระเอกครับที่ปลิดชีพอีกฝ่ายเขาเตะเซบาสเตียนทะลุกระจกรถบัสและก็โดนรถเก๋งเหยียบเสียชีวิต ฉากตัดมาพระเอกอยู่ที่ท่าเรือแต่วันนี้เขากลับไม่เห็นชายแก่เจ้าของเรือซึ่งปกติจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม่นานนักก็มีรถคันสีดำขับมาพร้อมกับมือปืนอีกหลายคนครับพระเอกที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำไม่นานเนี่ยเขาก็โผล่ขึ้นมาและจัดการพวกมันทั้งหมดโดยใช้เวลาไม่ถึง15วิและพระเอกก็เจอศพชายแก่ที่เสียชีวิตอยู่บนผิวน้ำพระเอกเอาโทรศัพท์ของมือปืนโทรไปหาผู้ว่าจ้างพวกมันซึ่งนั่นก็คือดีนพระเอกบอกว่าโชคไม่เข้าข้างแกว่ะดีนเนี่ยก็บอกทันทีว่าเขาจะส่งคนไปอีกพระเอกบอกทันทีว่ามึงอย่าลำบากเลยเดี๋ยวกูไปหามึงเองพระเอกนั่งเรือกลับบ้านพักเขาโทรไปหาสตีฟซึ่งอยู่ที่บ้านพักพระเอกก็พอจะรู้ว่าสตีฟเนี่ยโดนพวกมันจ่อปืนอยู่พระเอกบอกสตีฟว่ามีปืนอยู่ใต้เบาะฝั่งซ้ายสตีฟก็ยื่นโทรศัพท์ให้พวกมันก่อนที่จะหยิบปืนออกมาและยิงจัดการพวกมันเขาเก็บเรียบภายใน10วิและเมื่อทั้งสองได้เจอกันสตีฟก็ถามทันทีว่าใครส่งพวกมันมาพระเอกก็บอกว่าคนที่จ้างเขานี่แหละพระเอกสั่งสตีฟไปเก็บของขึ้นเรือและนี่ก็คือช่วงเวลาสำคัญครับเพราะมันทำให้สตีฟนั้นได้เห็นปืนของพ่อเขาซึ่งเป็นกระบอกที่พระเอกใช้สังหารแฮร์รี่และเมื่อทั้งสองเตรียมพร้อมพระเอกก็บอกว่าไปกันเถอะแต่สตีฟกลับเดิน slow เพราะมัวคิดถึงเรื่องปืนอยู่จนพระเอกต้องพูดย้ำว่าไปกันได้แล้วและตอนอยู่ในรถสตีฟเนี่ยก็ได้พูดขึ้นครับว่าพระเอกเคยนึกถึงคนที่ตัวเองฆ่าบ้างหรือเปล่าพระเอกตอบว่าไม่สตีฟถามไปอีกว่าเคยฆ่าคนรู้จักหรือเปล่าทำให้พระเอกเริ่มรู้สึกฉงนเขาตอบว่าเคยสตีฟถามว่าแล้วมันต่างกันไหมพระเอกจึงบอกว่าไม่ใช่ตอนนี้ไว้คุยกันทีหลังพวกเขาเนี่ยบุกไปยังบ้านฟินคนของดีนครับเขายิงใส่ขาฟินไปหนึ่งนัดและจับครอบครัวฟินไว้พระเอกบอกว่าเขาไม่แคร์ว่าต้องทรมานหรือว่าทำร้ายใครฟินน่าจะรู้ว่าเขามาที่นี่ทำไมดีนอยู่ที่ไหนอีกฝ่ายเนี่ยไม่ยอมตอบพระเอกจึงจับลูกสาวของฟินขึ้นมาแล้วจะปั่นมือเธอให้แหลกผู้เป็นภรรยาเนี่ยก็บอกสามีว่าบอกเขาไปเถอะแต่ฟินก็ยังเงียบกริบพระเอกไม่รอช้า จับแขนลูกสาวฟินยัดลงเครื่องปั่นฟินจึงตะโกนบอกว่า301ถนนพลาซ่าพระเอกก็ปิดเครื่องปั่นซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเขาปั่นเนื้อหมูต่างหากพระเอกได้โทรไปหาดีนถามว่าชีวิตแฮร์รี่มีค่าเท่าไหร่ดีนบอกทันที50 ล้านแต่เขาจะโอนให้พระเอก10 ล้านภายใน24 ชั่วโมงข้อเสนอพิเศษพระเอกควรจะรับไว้นะคนที่มีคุณธรรมไม่ควรมาทำอาชีพนี้พระเอกก็รู้ดีการฆ่าแฮร์รี่คือเรื่องปกติธุรกิจล้วนๆแต่พระเอกไม่สนครับเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่ธุรกิจแล้วดีนตอบกลับทันทีว่าถูกต้องแล้วเขาจึงตั้งค่าหัวพระเอกไว้สูงลิ่วจนพระเอกอยากจะฆ่าตัวเองพระเอกบอกว่าตัวแกก็คงอยู่ได้ไม่นานดีนตอบกลับอย่างมั่นใจว่าพระเอกไม่มีทางหาตัวเขาเจอพระเอกตอบทันทีว่ากูเจอมึงแล้วดีนก็มองไปที่โทรศัพท์ซึ่งพระเอกโทรมาจากห้องประชุม E ครับซึ่งมันอยู่ชั้นล่างของตึกนี้ดีนเนี่ยรีบสั่งการว่ามันอยู่ที่นี่พาฉันออกไปด้านพระเอกและสตีฟก็เตรียมอาวุธเมื่อทุกอย่างพร้อมทั้งสองเนี่ยก็แยกกันไปทำหน้าที่ด้านดีนก็เดินลงมาพร้อมกับการ์ดนับสิบกลับมาที่พระเอกเขาเข้าไปในรถและทำการเปิดดูกล้องที่ติดตั้งไว้ซึ่งก็เห็นดีนที่กำลังขับออกมาด้านสตีฟเขาก็ไล่ผู้โดยสารลงจากรถบัสและเข้าไปขับแทนเมื่อพระเอกเห็นดีนขับออกมาเขาก็ได้ขับไปดักหน้าพระเอกรัวปืนใส่การ์ดดีนซึ่งดีนเห็นเนี่ยก็รีบสั่งการ์ดขับหนีไปแต่ว่าตอนนั้นครับสตีฟเนี่ยก็ได้มาพอดีเขาได้ขับรถบัสไปดักหน้าพวกดีนจนรถได้ชนกันระเบิดตอนนี้ดีนเนี่ยถูกล้อมหน้าหลังและเสี้ยววินาทีพระเอกก็ขับรถชนดีนจนได้พลิกคว่ำดีนเจ็บหนักและเมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็เจอกับพวกพระเอกที่จ่อปืนรอดีนบอกไปตายซะพระเอกและสตีฟก็รัวปืนไม่ยั้งดีนก็เสียชีวิตไปตรงนั้น ฉากตัดมาพระเอกและสตีฟก็นั่งรถด้วยกันสตีฟถามขึ้นว่ามีแผนยังไงต่อพระเอกบอกว่าหายตัวเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนงานสตีฟถามว่าแล้วเขาล่ะพระเอกก็บอกก็แล้วแต่นายสิสตีฟก็เล่นมุกไปหนึ่งดอกทำให้บรรยากาศดีขึ้นมาบ้างสตีฟได้ยื่นมือไปหยิบน้ำด้านหลังทำให้พระเอกเนี่ยได้เห็นปืนของแฮร์รี่ครับที่อยู่ในเสื้อด้านในสตีฟพระเอกก็เริ่มเอะใจว่าสตีฟอาจจะรู้แล้วว่าเขานี่แหละที่เป็นคนฆ่าแฮร์รี่สตีฟก็พูดขึ้นว่าเขาอาจจะทำงานนี้ต่อไปคนเดียวและพระเอกอาจจะคิดผิดเพราะว่าการแก้แค้นมันก็คืองานอย่างหนึ่งเหมือนกันพวกเขาเนี่ยก็แวะปั๊มเติมน้ำมันสตีฟได้ลงไปเติมน้ำมันเขาเติมค้างไว้และมาถามพระเอกว่าจะเอาอะไรไหมพระเอกตอบว่าไม่และได้พูดกับสตีฟอย่างจริงใจครับว่าเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งพระเอกเนี่ยน่าจะสื่อถึงเรื่องแฮร์รี่แต่ไม่ได้บอกตรงๆซึ่งสตีฟเองเนี่ยก็น่าจะรู้ด้วยครับแต่เขาก็ตอบกลับไปว่าพระเอกก็น่าจะรู้ดีว่าเขาไม่สนอะไรสตีฟเดินไปดูน้ำมันและเขาก็ตั้งใจดึงสายน้ำมันออกจากถังแล้วก็ปล่อยมันไหลใส่รถพระเอกสำหรับสตีฟแม้พระเอกจะรู้สึกผิดแต่มันไม่ช่วยอะไรสตีฟเดินออกมาไกลพอสมควรแล้วก็หยิบปืนยิงใส่น้ำมันรถพระเอกเนี่ยก็ระเบิดซึ่งสตีฟหันมองดูเขาก็มั่นใจว่าตัวเองแก้แค้นได้สำเร็จ ฉากก็ตัดมาสตีฟกลับไปที่บ้านพระเอกเขาเปิดเพลงที่พระเอกชอบฟังและเดินไปที่โรงรถจับรถคันโปรดของพระเอกที่เขาเคยบอกว่าสตีฟไม่มีวันได้ขับมันจากนั้นก็ขับออกไปแต่ขับมาได้ไม่ไกลนักสตีฟก็เห็นจดหมายที่วางอยู่ข้างเบาะครับซึ่งพระเอกได้เขียนบอกไว้ว่าถ้าสตีฟได้อ่านจดหมายนี้สตีฟจะตายซึ่งก็หมายความว่าพระเอกเขารู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับสตีฟเนี่ยก็หัวเราะและเสี้ยววินาทีรถคันนั้นก็ระเบิดสตีฟเสียชีวิตคาที่พร้อมกับบ้านพักพระเอกที่ก็ระเบิดเช่นเดียวกันที่นี่แหลกเป็นจุน และความจริงแล้วตอนที่รถพระเอกระเบิดเสี้ยววินาทีก่อนหน้า พระเอกเนี่ยเขาได้กระโดดออกมาทันครับผมทำให้เขาไม่ตายในวันนั้น และตัวพระเอกตอนนี้เขาก็เดินขึ้นรถพร้อมกับขับออกไป เพื่อจะใช้ชีวิตใหม่ จากนั้นหนังก็ตัดจบไปครับ และนี่ก็คือ The Mechanic โคตรเพชฌฆาตแค้นมหากาฬซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับ และ Rotten Tomato เนี่ยฝั่งนักวิจารณ์ได้ไป 53% ฝั่งคนดู 51% ครับ คะแนนก็ถือว่ากลางๆครับ แต่ก็สนุกใช้ได้ เป็นหนังนักฆ่าอีกเรื่องที่ดูได้เพลินๆ Jason statham พระเอกของเรื่องเนี่ยก็แสดงได้ยอดเยี่ยมเหมือนเคย และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan สวัสดีครับ